ถ้าแก้ไขจุดนี้จุดนี้อะค่ะเขาคิดจุดละห้าร้อยค่ะ แต่ว่า Art Home ไม่มี สวัสดีค่ะ ชื่อธนันพรประกอบของนะคะ ชื่อเล่นชื่อนิกค่ะ ก่อนที่จะสร้างบ้านนะคะ จริงๆก็มีดูรีวิวต่างๆในแบบ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ทั่วไปอะเนาะค่ะก็จะเห็นปัญหาของการสร้างบ้านหลายๆที่อะค่ะที่เขาเหมือนกับโดนผู้รับเหมาทิ้งงาน งานไม่ตรงตามกำหนด ไม่ตรงตามสเปคเนี่ยคือก่อนที่จะติดต่อกับ Art Home ไปก็คือก็คือหาข้อมูลเยอะมากค่ะ ดูหลายบริษัทมาก แล้วก็มีการติดต่อไปหลายๆที่มากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแต่ละที่ว่าเป็นยังไงอ่านข้อมูลอ่านรีวิวเยอะมากค่ะ จนมาเห็นของ Art Home แล้วก็บังเอิญว่าเพื่อนของเพื่อนนะคะเขาใช้บริการกับ Art Home อยู่แล้ว ก็เลยมีการทักไปสอบถามค่ะ เขาก็เลยบอกว่าทำที่นี่ดีนะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ทิ้งงานแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองทักเพจของ Art Home ค่ะ จริงๆรู้จักครั้งแรกจาก Facebook ค่ะ แต่ว่าก็เห็นเพื่อนลงสตอรี่ค่ะว่าสร้างบ้านกับบริษัทนี้ก็เลยทักเพื่อนไปเพื่อความมั่นใจอีกทีนึง แล้วปรากฏว่าเขาก็รีวิวดีค่ะ ทีมงานนะคะเริ่มเริ่มตั้งแต่ฝ่ายขายเลยค่ะ รู้จักกับน้องน้องเอ็มค่ะ น้องเอ็มน่ารักมากค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปก็คือมีการแนะนำดีมาก แล้วก็น้องใจเย็นมาก พยายามตอบคำถามได้ได้เร็วมากเนี่ยค่ะ แล้วก็ดูแลดีค่ะ จนมาถึงสถาปนิกคือพี่ปอค่ะ พี่ปอก็น่ารักมากค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็จะขอเปลี่ยนแบบแก้ไขแบบตลอด แต่คือพี่ปอเขาก็จะจะแก้ไขให้ตลอดค่ะ แล้วประทับใจของ Art Home อย่างหนึ่งเพราะว่าล่าสุดนะคะที่ฟังเพื่อนมาค่ะ เขาบอกว่าที่อื่นนะคะ บริษัทรับเหมาอื่นนะคะ คือถ้าแก้ไขจุดนี้จุดนี้อะค่ะเขาคิดจุดละห้าร้อยแต่กับ Art Home คือไม่มีเลย แล้วก็เขายินดีที่จะแก้ไขแล้วก็ให้คำแนะนำดีอะค่ะ ส่วนมาถึงโฟร์แมนเนาะที่ตอนหลังจะแบบได้ดีลกันบ่อยอะค่ะ น้องเขาก็น่ารักมากค่ะ เวลามีปัญหาหรือแบบอันนี้เป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็คืออยู่คนเดียวค่ะ ไม่ไม่ได้มีที่ปรึกษาหรือไม่ได้มีความรู้เรื่องการสร้างบ้านมาก่อนค่ะ น้องโฟร์แมนเขาก็แนะนำแล้วก็บอกทุกอย่างเลยค่ะ หรือว่ามีปัญหาตรงไหนตรงไหนเขาก็ให้ช่างอะค่ะ เข้ามาจัดการให้เลย ไม่ต้องรอเลยค่ะ หรือแม้แต่ณวันนี้ค่ะ มันมีบางจุดที่อาจจะแบบหลังจากที่เราส่งมอบบ้านแล้วอะค่ะ มีจุดบางอย่างที่ยังไม่โอเค หรือแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ คุณนนท์ก็ให้ช่างเข้ามาเลยค่ะ กับ Art Home ที่ประทับใจที่สุดเลยก็คือแบบเรื่องเอ่อไม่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 ทิ้งงานเนี่ยแหละเนาะแล้วก็ส่งมอบก่อนเวลาค่ะ ส่งมอบก่อนก่อนกำหนดค่ะ แล้วก็ส่วนของบ้านก็คือก็คือชอบเลย เพราะว่าเป็นตามแบบที่คิดไว้เลยค่ะ รายละเอียดก็ก็ดีเลยค่ะ แล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่แบบจ่ายไปค่ะค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาบริษัทรับเหมาที่จะสร้างบ้านนะคะนี่ก็ขอแนะนำ Art Home เลยค่ะหนึ่งก็คือมั่นใจได้ว่าไม่มีการทิ้งงานแน่นอนค่ะทำตามแบบค่ะ แล้วก็งานคุณภาพค่ะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ แนะนำ Art Home นะคะ